นะครับมาอยู่ในช่อง Bananaanddino นะครับ ตอนนี้ผมปิดการแจ้งเตือนไปแล้ว ก็เพราะว่า เมื่อกี้ผมกำลังจะทำคลิปอยู่ใช่ไหมมีคนไม่มีมารยาทมาเข้ามา อืมเรียกว่าไล่ด่าผมดีกว่าไหม รถไฟมาเยอะกันเลยเพื่อน เอ้ยไอ้นี่มันเพื่อนไม่จบไม่สิ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนไม่จบไม่สิ้นหรอก โอ้รถไฟนี้นะครับ สวยจังเลย โอ้มีรถไฟหลายคันมาเลย โอ้โหสุดอ้าอ้าว รถไฟตกราง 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 เดี๋ยวช่วยเอง เออ โอ้โห อุ้ย <laughs> ต่อกันแล้ว <laughs> เป็นไปได้ยังไงเนี่ยรถไฟโอ้ <laughs> มันจะย้ายมีคันแล้วด้วย <laughs> เพื่อนทำอะไรเนี่ย ใครขับเนี่ย ขับทุเรศมาก ไปไหนเนี่ยเพื่อน ไหนดูเพื่อนดิ ไม่ขับพี่เรนนะเพื่อน อุ้ยโอ้ โอ้ บินเป็นสองทางเลย อ่าแล้วเราจะไปดูทางฝั่งของ depot นะครับ โอเคฝั่งทาง depot ผมจะรีวิวที่แรกเลยนะครับ คันแรกของเราเป็นคันฟรีนะครับเท่าที่ผมบอกมาในคลิปที่แล้ว จะไปดูกันได้ก็ไปดูกันได้นะครับจ้า อ๋อผมไม่ตายแต่อีกข้อเสียคือ รถไฟหายว้า เร็วเร็วเร็วโอ้ยช้าจังเลยเนี่ย โอ้ตรงนี้ พวกนี้มันรอกี่วิเนี่ย งั้นไปรีวิวคันต่อคันนี้ก่อนเลยนะครับ ขอรีวิวคันนี้คันแรกนะครับ นี่คือคันแรกนะครับ ก็จะเป็นคันแบบนี้นะครับ มีโต๊ะให้กินข้าว โอ้สุดยอดเลย อันนี้คือเซฟ วี ไอ พี นะครับ เป็นโซน วี ไอ พี มีที่นั่งเฉพาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหกที่นั่งนะครับ ซึ่ง วี ไอ พี มาก ถ้าใครอยากได้ก็มาจองกันได้ปืด ไง และนี่คือโซน no วี ไอ พี ไม่ใช่ วี ไอ พี นะครับ ก็จะไม่มีที่ให้กินข้าวนะครับ แต่จะมีพนักงานมาเสิร์ฟ แต่เราต้องไม่มีจานวางนะครับ ก็วางไว้ตรงตักแทนแล้วกันนะครับ ซึ่งราคาก็แพงอยู่นะครับ ถ้าจะโอ้นี่ไง นี่คือหัวหลังสุดนะครับ ก็จะเป็นหัวรถจักรที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้พอๆกันเลย คือมัน พอเข้ากันนะ ส่วนหัวคันนั้นคุณก็คงจะเข้าใจกับคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน แล้วมาดูหัวคันนี้กันนะครับ ก็จะเป็นคันแดงเหมือนเดิมนะครับ แต่มีลายเพิ่มเติมเข้ามา และก็เป็นหัวรถจักรที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเท่าที่ผมคุ้นมาครับได้มาที่สุด และหัวคันต่อไป หัวรถจักรไอ้น้ำเท่าที่แนกมาก็คือเป็นคันแบบปรับปรุงใหม่คือมีใหม่นู่นนี่นั่น และก็ล้อก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่คือโร train นะครับ ถูกปรับแต่งให้เป็นใหม่ๆนะครับและนี่คือลายรถไฟสัญลักษณ์แห่ง train ใช่ไหมครับ ถ้าใครก็อยากมาเล่นก็มาพิมพ์ว่าด่าน train นะครับเฮ้ยตู้นี้มันเหมือนอีสานมักคาบ้านเราเลยอะดูดิดูสิ มีห้องข้างๆเป็นห้องส่วนตัวด้วย และห้องต่อไปก็เป็นเฮ้ย วี ไอ พี มากขอบคุณมากค่ะ วาย ไอ อี บี ดูสิ อันนี้โอ้ยโอ้ย นี่นะครับ อันนี้คือตู้แรกนะครับ เป็นตู้โซน เป็นตู้ วี ไอ พี เป็นตู้ วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าภายในจะเป็นห้องส่วนตัว สามารถนอนได้สองคน ก็นี่ก็จะมีห้อง วี ไอ พี นะครับ และนี่คือโซนแบบโซน no วี ไอ พี นะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบตู้นอนเหมือนกันนะครับ อันนี้คือโซนเด็ก วี ไอ พี อะคือแบบมันสวยมาก ทำออกมาดีได้ดีมาก ใช่ครับ ทำออกมาได้ดีมาก นี่คือห้องทั้งหมดนะครับ และก็นี่คือห้องสุดท้ายครับ เอ็ม ที จี Update นี่นะครับ Potato Salad Train View โอ้โห นี่คือห้องเก็บของนะครับ เป็นห้องสำหรับพนักงานจ่ายไฟฟ้า เป็นห้องจ่ายไฟฟ้านะครับ เป็นจ้องห้อง อันนี้คือห้องพนักงานจ่ายไฟฟ้านะครับ ก็เป็นห้องพนักงานจ่ายไฟฟ้า และนี่คือสำอย่าง เอ็ม ที จี Update และอันนี้เอออะไรเนี่ยอันเนี้ยมันฝรั่งอะไรเนี่ย เฮ้ยหัวเราจากไอ้น้ำขยับเฮ้ย เฮ้ยหัวจากไอ้น้ำขยับ ขอบคุณมากครับ ใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับไฮเทคมาก ผมเป็นตู้จ่ายไฟฟ้าครับ ผมคือไดโนเสาร์ นี่คือชีสนะครับ และนี่คือล้อรถไฟสำรองนะครับ และนี่คือแค่นี้ นี่คือทั้งหมดของห้องเก็บของนะครับ คุณสงสัยไหมอันต่อไปคือตรงนั้นแหละ นั่นแหละ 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 ผมจะขึ้นแต่ผมจะขึ้นแต่ผมจะขึ้น โอเค ขอบคุณมาก ไปแล้ว โอเค นี่คือตู้ทั้งหมดเท่าที่ผมได้เทียบเคียนมานะครับ และนี่ก็คือความสวยงามของรถจักรไอ้น้ำคันนี้ คือมันสวยมากแล้วแบบมันดีมาก มาไปรีวิวคันต่อไปเลย เสียเวลา เมื่อกี้แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม รู้ไหม iPad ของผมมันสามารถ มันสามารถแบตหมดได้ด้วย โอ้ไม่ใช่ นี่คันต่อไปนะครับ เป็นหัวแบบนี่ เป็นหัวคัน เป็นหัวแบบนี่เลยนะครับ แล้วก็จะมี วี ไอ พี มี วี ไอ พี และ วี ไอ พี แล้วมีนี่ครับรอยต่อ และนี่คือ No วี ไอ พี นะครับ ก็จะเป็นตู้ทั่วไปแบบปกตินะครับ แค่สีใหม่ แล้วก็ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ทั้งหัวหัวจะเปลี่ยนใหม่มากที่สุดเท่าที่ผมได้ยินมานะครับ นี่คือตู้ฟ้า โอ้ตู้คอนเทนเนอร์ นี่นะครับ คือทั้งหมดของนี่นะครับ อันนี้คือหัวรถจักรไอ้น้ำ สวยนะ เท่ากันเลยอะ โอเค ซึ่งต่อไปก็คือคันนี้นะครับ ขึ้นมาจากด้านหลังเลย ก็นี่จะเป็นก็จะเป็นห้องควบคุมด้านหลังนะครับ โอ้นี่คือห้อง วี ไอ พี อีกสองด้านนะครับ และโอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลย มีบุฟเฟ่ให้กินด้วย นี่มันตู้ วี ไอ พี ชัดๆ เกมดี ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆ อย่าอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ให้ วาย วาย อาร์ อี บี เจริญเจริญเจริญกันนะครับ นี่คือความดีของอันนี้นะครับ ไปกันไปกันไปกัน ตู้ วี ไอ พี วี ไอ พี ไปกันไปกันไปกัน หวังว่าจะได้ยินเสียงนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ยินผมก็คงจะต้อง นี่นะครับ อันนี้ก็คือห้องปกติปกตินะครับ มันถูกอัปเดตใหม่ให้ดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดของรถไฟที่ได้อัปเดตใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องแคปยังไงแคปยังไงแคปหน้าจอ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห ภาพนี้สวยมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอแคปก่อนนะครับ ขอแคปก่อน โอเค สวยมากเลยครับท่านผู้ชม อ่ะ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 มันรถไฟมันออกแล้ว <laughs> ว่าไม่ค่อยจะสวยเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับแก๊ง Bananaanddino ด้วย บ๊ายบาย